มาดูความสามารถของน้องๆเยาวชนนะคะ ไปติดตามสมาชิกชมรม Trash Hero Patong นะคะ ผู้พิชิตขยะที่มีใจอาสารวมตัวกันไปเก็บขยะตามชายหาดต่างๆในจังหวัดภูเก็ต น้องๆบอกว่าสุขใจที่ได้ทำค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม จะได้ไม่กระทบกับสัตว์ทะเลนะคะ ติดตามในมุมข่าวเยาวชนค่ะ
วันนี้นะคะจะพามารู้จักกับน้องๆ จากสมาชิกชมรม Trash Hero Patong ผู้พิชิตขยะค่ะ และเป็นน้องๆนักเรียนนะคะ นักเรียนโฮมสคูลภูเก็ตที่มาร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครอง ถือว่าเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่มาร่วมกันอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
สมาชิกจากชมรม Trash Hero Patong ผู้พิชิตขยะและผู้ปกครองกว่า 40 คน ได้นัดหมายกันมาเก็บขยะบริเวณชายหาดแม่ขัน ซึ่งติดกับหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต เพื่อให้ชายหาดดูสะอาดตา ต้อนรับนักท่องเที่ยว และลดปัญหาขยะเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมทางทะเล และทางชมรมได้จัดกิจกรรมอยู่ต่อเนื่องเป็นประจำ เก็บขยะ 2 ครั้งต่อเดือน และในบางครั้งจะมีนักท่องเที่ยวมาช่วยกันเก็บขยะด้วย
จุดเริ่มต้นของ Trash Hero จริงๆแล้วคือเราก็แค่คนที่ทำมาหากินอยู่ในพื้นที่ของป่าตองนะคะแล้วเราเองเนี่ยก็ออกกำลังกายที่หน้าหาดแล้วเราเห็นขยะเยอะเราก็รู้สึกมันทนไม่ได้แล้วอะที่จะเห็นสภาพขยะที่แต่เป็นสภาพของขยะในช่วงฤดูมรสุมเนี่ยจะเห็นปัญหาเยอะนะคะแล้วเราก็เลยตัดสินใจที่จะเดินลองเก็บกันทุกวันออกกำลังกายไปด้วยเขาได้วิ่งในโลกกว้างในพื้นที่กว้างแต่เราเองในฐานะผู้ใหญ่อาจจะระมัดระวังในขอบเขตที่สามารถทำได้นะคะ น้องทีนี้เราทำให้น้องเรา
ในระหว่างที่ทุกคนต่างช่วยกันเก็บขยะคนละไม้คนละมือ พี่แอน ประธานชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภูเก็ต และประธานอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ได้ให้ความรู้เรื่องปูเสฉวน นักทำความสะอาดชายหาดตัวน้อยแห่งทะเลไทย ถือเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนจากธรรมชาติ และขยะที่เก็บได้ส่วนใหญ่คือขวดพลาสติก ขวดแก้ว โดยขยะที่เก็บได้มีปริมาณเกือบ 30 กิโลกรัม จึงได้ช่วยกันคัดแยกขยะ และมีพี่ๆกลุ่มชมรมเรือท่องเที่ยวหาดป่าตอง ขนนำขยะที่เก็บได้ไปให้รถเก็บขยะของเทศบาลป่าตอง เพื่อนำไปกำจัด และถูกวิธีตามกระบวนการกำจัดขยะ
อันนี้นะ ป้าแอนแยกเชือกมาทางนี้นะคะ เอาไปเข่ง นี่ถุงพลาสติก ขวดแก้วไปให้ลุงยูจิน ขวดแก้วให้ลุงยูจินนี่อันนี้ขยะอะไร พี่แทนขยะอะไร ขยะมีอะไร มีอะไรคะ มีพิษขยะมีพิษต้องแยกต่างหากขยะอันตรายแยกต่างหาก
ที่เรามาเก็บเพราะว่ารู้สึกว่าขยะเป็นปัญหากับสภาพแวดล้อมทางท้องทะเลมากครับ ก็เลยมาเก็บ ขยะที่พบส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกกับเชือกแล้วก็โฟมครับ ก็อยากให้ ช่วยกันเก็บขยะนิดนึงครับ ถ้าเกิดเห็นก็ช่วยกันเก็บขยะ หรือถ้าเราเอาขยะมากินตามหน้าหาดแล้วก็ช่วยเก็บกลับบ้านด้วยครับ ไม่ทิ้งขยะตามหน้าหาดครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องสายน้ำเองนะคะ วันนี้หนูมาเก็บขยะที่หาดป่าตองค่ะ หนูก็มากับเพื่อนๆและผู้ปกครองหลายคนเลยนะคะ Just please don't throw trash in the sea. It will help us very much if you don't throw the trash into the sea. It will help the turtles and the coral reefs.
ชื่อพีมนะครับมาเก็บขยะที่หาดป่าตองครับ มาเก็บขยะกับป้าแอนครับ ที่มาเก็บขยะเพราะว่าอยากเป็น Trash Hero แล้วก็อยากทำให้ทะเลสะอาดขึ้น แล้วอยากให้สัตว์น้ำไม่ต้องกิน ขยะไป จะได้ สัตว์น้ำจะได้ไม่ตาย ก็อยากให้เพื่อนๆมาร่วมทีมกับ Trash Hero แล้วก็จะมาเก็บขยะด้วยกัน แล้วก็จะได้มาเล่นกันด้วย
Trash Hero สามารถรวมตัวกันได้ใน chapter ไหนก็ได้ทำเมื่อไหร่ก็ได้ อยากทำเมื่อไหร่ก็ทำเลย แค่เห็นปัญหาคิดเหมือนเราว่านี่คือปัญหาที่ทุกคนต้องมาร่วมดูแลกันนะคะ และสามารถติดตามพวกเราตามเพจ Facebook ของ Trash Hero ป่าตองได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถมาจอยกับเรา เราจะทำทุกกิจกรรมอย่างน้อยเดือนละ2ครั้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะมีกิจกรรมที่จะส่งเสริมเรื่องของการปลูกต้นกล้าจิตสำนึก แล้วก็คำว่าต้นกล้าก็คือเด็กนะคะ ส่วนเราเป็นผู้ใหญ่เป็นไม้ยืนต้นที่แผ่ร่มเงาให้กับสิ่งแวดล้อม เราก็จะสร้างต้นไม้อีกหลายๆต้นขึ้นมา เพื่อที่จะแผ่ ร่มเงาให้กับสิ่งแวดล้อมรุ่นต่อไปค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราอยากทำค่ะ และได้ทำไปแล้วค่ะ
นอกจากนี้มีจิตอาสาชาวต่างชาติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเก็บขยะกับชมรม Trash Hero ป่าตอง ผู้พิชิตขยะที่มีใจอาสา ซึ่งทำให้น้องๆได้ฝึกภาษากับชาวต่างชาติ และกล้าสื่อสารมากยิ่งขึ้น
คุณแฟรงค์นะคะเป็นชาวเยอรมันที่มาเป็นครูนะคะที่ต่างประเทศแล้วก็เกษียณมาแล้วนะคะแล้วก็มาเจอพวกเราตอนที่เราไปเก็บขยะในหาดป่าตองนี่แหละค่ะแล้วคุณแฟรงก์ก็อยากเขาเดินเข้ามาถามเลยว่าฉันจะมาจอยกับกลุ่มเสื้อเหลืองนี้ได้ไหมเขาเห็นว่าพวกเราเป็นกลุ่ม Trash Hero แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเดินอยู่รอบๆชายหาดที่ป่าตองเนี่ยเขาเห็นขยะเขาก็อยากจะเก็บแล้วเขาก็เก็บทุกวันแต่ หลาย ๆ ครั้งเขาอยากจะไปร่วมกิจกรรมกับพวกเราจะได้สนุกสนานกัน เขาเห็นเด็ก ๆ วันนั้นเราเป็นครั้งแรกที่คุณแฟรงค์มาเราทำธีมให้เด็ก ๆ ใส่ชุดฮีโร่ลงไปชายหาดเด็กก็จะสนุกกัน คุณแฟรงค์ก็เลยมาขอจอยกับเราคุณแฟรงค์มาร่วมกันได้ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วค่ะ ซึ่งแกจะอยู่ที่นี่ประมาณ 2-3 เดือน ก็แกก็บอกว่าไปมีเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้น แล้วก็จริง ๆ แล้วก็คือทำทุก ๆ ครั้งนะคะ แต่ก็จะมีคุณยูจินที่อยู่ในองค์กรทำดีของพวกเรานะคะ คุณยูจินเป็นชาวรัสเซียที่มาอาศัย ชั่วคราวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเหมือนกัน แล้วก็เห็นปัญหาแบบเดียวกับคุณแฟรงก์ก็คือได้มีการชักชวนมาร่วมทำกิจกรรมทำดีเหล่านี้ค่ะ แล้วคุณยูจินก็มาเห็นเด็กๆ และมีโอกาสคุณยูจินพูดภาษาอังกฤษได้ไม่มาก แต่คุณยูจินอยากจะสอนภาษารัสเซียให้เด็กๆ เพราะด้วยเหตุผลว่าภูเก็ตเนี่ยรัสเซียเยอะ แล้วก็มาเห็นการทำดีของเด็กๆ ก็อยากจะส่งเสริมกิจกรรมของพวกเราตลอดเวลามาจอยมาร่วมสนุกกับพวกเรา แล้วก็สอนเด็กๆกันค่ะ โดยที่ไม่มีคิดค่าใช้จ่ายอะไรใดด้วยค่ะ
My name is Frank Pikrul. I'm from Germany. I was a long time in Germany a teacher at the high school. I teach in sport, in history and political education. And now I start 2 months before, I start with my retirement working. I'm a pensioner, and sometimes I think 4 weeks ago, I sit after my breakfast at the beach and saw the trash hero people, how they pick up the trash, and I ask, can I help you? I want to help you and I want to share. And since then I meet them every time, and I'm very happy I can do that. Yeah, that's it.
สวัสดีค่ะ Thailand. My Harai Eugene. I'm from Russia, Moscow. Welcome, enjoy. Trash Hero, Patong. Woo!
Please keep the sea clean.
请保持大海清洁。
保护海洋，保护自然，保护地球，保护我们美丽的家。ปกป้องทะเล ปกป้องธรรมชาติ ปกป้องโลกของเรา และปกป้องบ้านที่สวยงามของเราค่ะ
ช่วยกันรักษาทะเลของเรา Trash Hero Patong.